6 ลักษณะนิสัยของคนที่มีแนวโน้มว่าจะรวย หลายคนอยากรวย หลายคนอยากประสบความสำเร็จ แต่หลายคนไม่เข้าใจค่ะว่า คนที่เขาร่ำรวยได้นั้น เขาย่อมมีลักษณะนิสัยบางอย่าง ที่ทำให้เขาสามารถร่ำรวยได้สำหรับคลิปนี้โค้ชรัฐจะพาทุกท่านไป checklist ตัวเองดูค่ะว่า ถ้าท่านอยากรวยอยากประสบความสำเร็จ ท่านต้องมีลักษณะนิสัยอย่างไร ข้อที่ 1 คนรวยชอบอ่านหนังสือ คนรวย 90-95% ชอบอ่านหนังสือ และโดยส่วนมากแล้ว คนรวยชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เพื่อเพิ่มความรู้และเขานำความรู้ไปต่อยอดให้กับธุรกิจของเขา ข้อที่ 2 เข้าสังคมกับคนแบบเดียวกัน ซึ่งคนแบบเดียวกันหมายถึง คนที่มีเป้าหมายมองโลกในแง่ดี เป็นคนคิดบวก มีความกระตือรือร้น ซึ่งที่จริงแล้วเราสามารถมองเขาว่าเขาเป็นคนเลือกคบคนก็ได้ แต่พวกเขารู้ค่ะว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า เวลาเป็นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัด เขาจึงเลือกคบคนที่คิดบวกไม่คิดลบค่ะ เพราะเขารู้ว่าการที่เลือกคบคนที่คิดลบ จะทำให้ชีวิตเขาไม่พัฒนา และทำให้ชีวิตเขาตกต่ำย่ำแย่ไม่ไปไหน ข้อที่ 3 แสวงหาที่ปรึกษาของชีวิต ที่ปรึกษาไม่จำเป็นต้องมีอายุที่มากกว่า แต่สามารถเป็นเพื่อนที่มีประสบการณ์ในบางด้านมากกว่า เคยทำธุรกิจสำเร็จมาก่อนหน้านั้น เพราะที่ปรึกษาจะช่วยพัฒนาชีวิต พัฒนาศักยภาพ และจะช่วยให้เขามีความรู้และประสบการณ์ในชีวิตได้ ข้อที่ 4 คบคนคิดบวก กูรูด้านจิตวิทยาทำการศึกษาเรื่องนี้ว่า การเป็นคนคิดบวก การเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวก คือสุดยอดปัจจัยสู่ความสำเร็จของคนรวย เพราะการที่เขามีพลังความคิดเชิงบวก จะทำให้สมองของพวกเขาเห็นแต่ความเป็นไปได้ของชีวิต ข้อที่ 5 ยอมรับฟังเสียงสะท้อนจากคนอื่น หรือชอบฟังความคิดเห็นของคนอื่น คนที่รวยแล้วไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ไม่ได้คิดถูกทุกเรื่องค่ะ แต่เขารู้ว่าการที่ยอมรับฟังและความคิดเห็นจากคนอื่นนั้น จะทำให้เขามีความรู้และความสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตหรือธุรกิจของเขาได้ พวกเขาจึงต้องเป็นคนที่ต้องทำตัวเองให้เป็นเหมือนแก้วน้ำที่ว่างเปล่าอยู่เสมอ ข้อที่ 6 ยินดีช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน คนที่รวยมักจะชอบช่วยเหลือคนอื่นให้คนอื่นประสบความสำเร็จไปกับเขาด้วย แต่เขาเลือกที่จะช่วยคนที่สมควรที่จะช่วย เพราะเขารู้ว่าเขาไม่สามารถช่วยคนทุกคนได้ เพราะบางคนไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างกับเขาได้ นี่คือลักษณะนิสัยของคนที่มีแนวโน้มว่าจะรวย แล้วท่านล่ะคะ ท่านมีลักษณะนิสัยแบบนี้กันไหม ถ้าท่านมีขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่จะสามารถร่ำรวยได้ แต่ถ้าท่านไม่มีลักษณะนิสัยทั้ง 6 ข้อนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นกันค่ะ เพราะท่านสามารถฝึกฝนได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อก้าวไปเป็นคนที่ร่ำรวยได้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ